เพื่อนๆเคยสังเกตไหม ว่าทำไมในหนังพีเรียด คนสมัยก่อนถึงชอบนุ่งโจงกระเบนกันทั้งเมือง มันไม่ใช่แค่แฟชั่นโบราณนะเว้ย แต่มันซ่อนความลับทางวิถีชีวิตที่โคตรเจ๋งไว้ หลายคนอาจคิดว่าโจงกระเบนใส่ยากไม่สะดวก แต่ความจริงคือโจงกระเบนคือสุดยอดนวัตกรรมของเสื้อผ้าในยุคนั้น มันถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับวิถีชีวิตของคนสยามโดยเฉพาะทำไมต้องโจงกระเบน เพราะคนสมัยก่อนใช้ชีวิตกับน้ำเยอะโคตรๆเลย ไม่ว่าจะเดินทางด้วยเรือ ไปตลาด ลงนา หรือต้องลุยน้ำท่วม โจงกระเบนสามารถพับขาขึ้นได้อย่างง่ายดายและรวดเร็ว ไม่ต้องกลัวเปียก ไม่ต้องกลัวเลอะเทอะ แถมยังระบายอากาศได้ดีเยี่ยม เหมาะกับอากาศร้อนชื้นของบ้านเราสุดๆ ดังนั้นโจงกระเบนที่เราเห็นเนี่ย ไม่ใช่แค่เครื่องแต่งกายนะเพื่อน แต่มันคือภูมิปัญญาที่โคตรฉลาดในการเอาชนะสภาพแวดล้อม และตอบโจทย์วิถีชีวิตที่ต้องอยู่ร่วมกับแม่น้ำลำคลองมานานกว่า 100 ปี